ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนซอยผมนะครับ หลังจากที่เรามีการสไลด์นะครับ หรือไล่ลักษณะกึ่งของผมยาวนะครับ เป็น layer square หรือเป็นการสไลด์ในกึ่งของทรงมอสนะครับ การ cut หรือการตัดนะครับ น้องนางแบบเขาเป็นผมที่หนานะครับ หรือหนามากๆเลยนะครับ การตัดนี่เราต้องตัดถึง 2 รอบนะครับ ก็ถึงจะเห็นลักษณะของปลายผมที่ออกมาเขาเรียกว่าผิวบางนะครับ ครับเป็นการทำงานดีกว่านะครับอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy เอาแนวทางของงาน cut หรืองานสไลด์ในกึ่งของ มอสสไลด์นะครับมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวเรามาดูนะครับเทคนิคของการ cut หรือเทคนิคของการตัดเนี่ยว่าอ๊อดทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเซตหรือการไดร์อ๊อดทำอย่างไรนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Bar Academy เอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของทรงมอสสไลด์นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านอ๊อดมีการแพนไป 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับท่านก็มาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสุดท้ายจะเห็นนะครับปลายผมนะครับจากที่หนาฟุฟูนะครับบางเบานะครับก็จะเป็นผมที่ออกมาดูศีรษะเขาทุย ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของทรงออกมาถึงความโดดเด่น หรือลักษณะของความชัดในระดับของเส้นผมอ๊อดมีการดูแลหรือบำรุงในลักษณะของเส้นผม หรือเป็นการหมัก hair spa เพื่อต้องการเสริมสร้างหรือลักษณะของแนวของเส้นผมก็ออกมาได้สวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการ cut หรือการตัดเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการซอยได้ทางช่อง YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube ส่วนทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับผมอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok นะครับส่วนทาง Facebook